ญี่ปุ่น ยุคเซนโคกุ ยุคที่แผ่นดินแตกแยก โชกุนหมดอำนาจ ไดเมียวแต่ละแคว้น ต่างตั้งตนเป็นใหญ่ สงครามประทุทั่วประเทศ และจากความวุ่นวาย ก็มีชายคนหนึ่งลุกขึ้นมา โอดะ โนบุนางะ ปี หนึ่งห้าหกศูนย์ โนบุนางะอายุเพียง ยี่สิบหก ปี มีกำลังทัพแค่ สองพันห้าร้อย นาย แต่ต้องเผชิญศึกจากอิมางามะ โยชิโมโตะที่มีกองทัพถึง สามหมื่นห้าพัน คน เขาใช้ความได้เปรียบจากการเป็นเจ้าถิ่น และข้อมูลลับจากนินจา ว่าศัตรูกำลังจัดงานเลี้ยง โนบุนางะจึงบุกโจมตีฉับพลัน ผลคือ ยุทธการโอเกะฮาซามะ กลายเป็นชัยชนะพลิกประวัติศาสตร์ แม้ถูกมองว่าโหดเหี้ยม แต่เขามีสายตาที่มองเห็นความสามารถเหนือรูปลักษณ์ ดึงคนธรรมดาอย่างมัตสึไดระ โมโตยาสุ และคิโนชิตะ โทคิจิโร่ ซึ่งต่อมากลายเป็นโทกุกาวะ อิเอยาสึ และโทโยโตมิ ฮิเดโยชิสองผู้ยิ่งใหญ่ที่สานต่อการรวมญี่ปุ่น แต่ความโหดก็สร้างศัตรูในเงามืด อาเคจิ มิตสึฮิเดะขุนพลคนสนิทที่เคยภักดี กลับยกทัพล้อมวัดฮอนโนจิในปี หนึ่งห้าแปดสอง โนบุนางะที่มีกำลังเพียงหยิบมือ เลือกเผาวัด และทำเซ็ปปุกุเพื่อไม่ให้ใครได้ศีรษะของเขาหลังตายไม่กี่วัน มิสึฮิเดะก็ถูกฮิเดโยชิปราบ แก้แค้นให้นายสำเร็จโอดะโนบุนางะ ไม่ว่าคุณจะจำเขาเป็นฮีโร่หรือปีศาจเขาก็คือชายผู้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นไปตลอดกาล